เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับนี่ผมมาชี้เป้ารถสวยๆมาชมหรือซื้อเลือกใช้นะครับคันนี้เป็นนิสสันนะครับ Nissan sunny ปี ศูนย์หก นะครับ เครื่องเกียร์ดีสีสวยเลย รถบ้านเดิมๆบางๆโฉมหน้าเทน่าท้ายแตงโมนะครับ เดิมโรงงานทั้งคันครับ เดิมยันแม็กครับแม็กนิสสันแท้ เครื่องเบนซิน หนึ่งจุดแปด รถบ้านมือเดียวตั้งแต่ป้ายแดง ช่วงล่างแน่นระบบเบรก ABS ของเหลวก็เปลี่ยนถ่ายให้เรียบร้อยไปใช้กันได้อีกยาวครับ ไมล์เพียง สองแสนสามหมื่น เท่านั้นเอง สีเต็มครับ เต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ สวยงามไม่แตกไม่ลอกภายในสะอาดสมบูรณ์ครบถ้วนพร้อมใช้ครับ สวยๆ ก็ฝากกดติดตามกดถูกใจให้ด้วยนะครับ มาชี้เป้ารถสภาพดีให้ท่านผู้ชมได้เลือกซื้อกันประจำทุกวันได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ ฝากกดถูกใจไว้ให้ด้วย ห้องเครื่องเดิมแห้งคันหน้าบางๆ ตะเข็บซ้ายขวาบางๆครับ รอยพับรอยอ้างอยู่ครบ สะอาดทั้งคันทั้งภายนอกภายในเลยนะครับ คันนี้อยู่บางปะหันอยุธยา ท่านใดสนใจก็ไปดูทดลองขับกันก่อนเพื่อประโยชน์ของตัวท่านเอง เบอร์โทรเจ้าของอยู่ใต้คลิปเรียบร้อย ถ้าหาไม่เจอกดที่ชื่อคลิปหรือกดที่คำว่าเพิ่มเติมใต้คลิปได้เลยนะครับ คลิปนี้ต้องขอลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้า ฝากกดถูกใจไว้ให้ด้วยครับ สวัสดีครับ